พี่ปอยค่ะพูดถึงแคมเปญนี้นิดนึงค่ะ
เรา
Make Your World ของ Nescafe
ค่ะ
สำหรับพี่ปอย
สำหรับพี่ปอยเป็นยังไงบ้าง Make Your World
มัน Make your world ก็คือมันคือก็คือการแบบว่าสร้างโลกของตัวเองที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่สำหรับเราจริงๆค่ะ
อืม
แล้วซึ่งแบบปอยรู้สึกว่าแคมเปญครบรอบ10ปีของ Nescafe ปีเนี้ยมันเป็นแคมเปญที่มัน impact มากเพราะว่ามันก็ relate กับ product ว่าปลุกเหมือนกับปลุกเราให้ไปออกไปปลุกโลกอะค่ะ
เออส่วนตัวเราแล้วอยากจะส่งต่อแรงบันดาลใจหรือส่งต่ออะไรเรื่องราวแบบให้คนในโลกบ้างไหมคะ
ส่งต่อเพราะว่าชีวิตปอยขาดกาแฟไม่ได้เพราะว่าถ้าขาดกาแฟปอยไม่มีแรงปอยจะเหมือนแบบว่า
เออ
ปอยจะรู้สึกแบบถ้าปอยขาดกาแฟวันนี้ปอยจะไม่มีแรงทำงานแล้วปอยรู้สึกว่าทุกครั้งที่ปอยดื่มกาแฟปอยก็จะดีดใช่ไหมแล้วปอยก็จะรู้สึกว่าปอยก็จะมีแรงในการทำอะไรเยอะมากเลยแล้วทุกๆครั้งอะเวลาเราคิดเราได้ทำอะไรในวันนั้นๆน่ะเราก็จะไม่ทำให้มันเสียเปล่าในวันนั้นน่ะเราก็จะรู้ว่าเออเราควรจะทำอะไรคือปอยไม่ได้แบบขนาดโลกสวยที่แบบว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนโลกได้นะแต่หมายถึงว่าเราก็ได้เปลี่ยนตัวเองได้ทำอะไรที่แบบทำอะไรเพื่อตัวเอง
อา อา เออ อืม อา
พี่ปอยพูดความรู้สึกที่แบบได้มาร่วมงานในฐานะน้องใหม่นะคะกับร่วมงานกับพี่ปอยด้วย
โอเค ก็เป็นครั้งแรกที่ปอยได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Nescafe นะคะ
อืม
Red Cup ต้องบอก Red Cup ด้วย
ค่ะ
ก็ดีใจมากเลยเพราะว่า เป็นคอกาแฟอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าแคมเปญปีเนี้ยมันก็เป็นแคมเปญที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วดีใจที่ได้ร่วมงานกับทั้งทีมงานของทาง
อืม
Nestle ด้วยแล้วก็ เพื่อนๆพรีเซนเตอร์หลายๆคนเราก็รู้จักกันอยู่แล้วด้วยนะคะมันก็เป็นอะไรที่มันอบอุ่นแล้วก็สนุกมากนะคะแล้วก็ดีใจค่ะ
เออ
พี่ปอย
อะ
หล่อ
เรา
ชีวิตหลังแต่งหวานที่สุดในโลกเลย
โอเค
เออ
หวานที่สุดในโลก
ค่ะ
เห็นทำอยู่นะคะ
หวานที่สุดในโลก
ไม่มีในโลกเลย
เออ อันนี้ก็คือทำอยู่นะคะคือเป็น
ชาว
Pre Honeymoon หรือว่าเป็นฮันนีมูนจริงแล้วคะเห็นไปหลายที่มาก
ไม่มีหรอกไม่มี Pre Honeymoon แล้วแบบว่ามัน
เออ
ก็คือการไปเที่ยวกันปกติตาม
อา
เหมือนคู่ชีวิตใช่ใช้ชีวิตทั่วไปอะค่ะ
ใช้ชีวิตใช้ชีวิต
หรือว่าเข็ด
ถ้าเป็น
หรือว่าเข็ดจากทริปสวิตที่มันมีบาดแผลตลอดก็
ปาปไม่ อ๋อ
<chuckles>
เลยไม่ฮันนีมูนแล้ว
ไม่เข็ดเลยเพราะว่าคือจริงๆปอยไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบว่าสมมุติต้องมีแบบ กุหลาบมาโรยบนเตียงอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆ
คือปอยชอบแบบไปแล้วก็ไปทำอะไรที่แบบว่าไปพักผ่อนจริงๆบางครั้งอะไปต่างประเทศก็นอนดู
อา
Netflix ก็มี
โอ้โหเปลี่ยนที่นอนเฉยๆเลย
อ๋อ
มันบางครั้งมันรู้สึกแบบนั้นมันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ
แต่ทุกที่คือการฮันนีมูนสำหรับตัวเราอยู่แล้วเวลาไปเที่ยวไหน
ทุก เอ่อ
เราก็หวานตลอด
ปอยว่าไม่หวานนะล่าสุดที่พาไปอะปอยก็เหมือนกับ ที่พี่โอ๊คพาปอยไปมันรู้สึกเหมือนกับว่าเราไปกันแบบเสี่ยงอันตรายเวอร์มากที่ไปเล่นสกีแล้วก็ไปเจอพายุหิมะบนลานสกีอะค่ะ
อ๋อ เออๆๆ
ก็เลยมีบาดแผล
ก็ค่อนข้าง ก็เลยใช่แล้วก็โอ้ค่อนข้างที่จะแบบสนุกมากท้าทายดีตื่นเต้นดี
ตอนนั้นคือใคร panic สุดคะตอนที่เจอพายุหิมะ
ก็ต้องเป็นคุณโอ๊คสิคะ <laughs> เรา
จริงเหรอเรา strong กว่า
strong กว่าเยอะมาก
เออ
เราปกป้องเธอเราปกป้องคุณโอ๊คหนักมาก
โอบกอดสามีเราแล้วบอกมานี่ฉันดูแลเธอเอง
โอบกอดสามี
คือปอยกลัวมากเพราะว่าเราขึ้นสกีลิฟต์ผิด ปกติสกีลิฟต์มันจะมีแบบสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
กับคนที่เก่งแล้ว แต่
อ่า
อืม
ว่าปอยพาคุณโอ๊คขึ้นไปในสกีลิฟต์ที่สูงมากสำหรับคนเก่งแล้ว
เก่งแล้ว
แล้วก็มันเวลาจะลงมาค่ะมันให้เลือกระหว่างขึ้นสกีลิฟต์ลง
อ๋อ อืม
กับสกีลง
กับไข่ลงมา
ปรากฏว่าเราพี่โอบอกว่าไม่เป็นไรเขาเชื่อว่าเขาเล่นได้
เออ เออ
ก็เลยเลือกที่จะสกีลงมาใช้เวลาเกือบนานมากแล้วก็
นั่นวะ
เออ
อันตรายมาก
เข็ดไหมคะ
ค่ะ ไม่เข็ด
ไม่เข็ดจะไปอีก
ไปอีก
ไปอีกค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะไปอีกนะคะ
เออเออ
พี่ปอย
ตอนนี้คุ้นชินหรือยังคะพี่ปอยกับคำว่าเวลาไปไหนมาไหนคนถามว่าคุณสามีเป็น
จ๋า
สาม
ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ีเออ
ไม่ค่อยมีคนพูดสามีนะ
เหรอเขาเรียกว่ายังไงคะ
แฟน
เรียกคุณแฟนคุณแฟน
แฟน
คุณแฟนหรือเรียกคุณโอ๊คอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกพี่โอ๊คโอ๊คโอ๊คเรียกหลายๆหลายๆสรรพนามมาก
อ๋อ
แต่จะโดน
มีแบบว่าหวานๆแบบน่ารักน่ารักเหมือนน้องๆเขาบ้างไหมคะ
ยังไงอะ
บูบูบีบีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่ ไม่หวานขนาดนั้นค่ะก็มีภาษามีภาษาพิเศษที่เรียกคุณโอ๊คแต่ว่าอาจจะพูดตรงนี้ไม่ได้
เออ
อ๋อ
อ๋อจริงเหรอคะ
เพราะว่าน่าอาย <laughs> เป็นอะไรที่แบบว่าเออใช่มันเป็นการแบบรู้กันอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
อ๋อ
ค่ะ
กับชีวิต หลังแต่งงานเนาะ
อืม
มันเข้าที่เข้าทางหรือยังสำหรับคู่เรา
อืม
สำหรับปอยปอยรู้สึกว่ามันเข้าที่เข้าทางขึ้นเยอะนะคะแล้วก็เพราะว่าชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเพราะว่าการแต่งงานอะง่ายแต่ว่าชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายแต่สำหรับปอยเนี่ยพอมันผ่านมาถึงตอนนี้ก็อีกก็
อืม
สิ้นเดือนนี้ก็จะเข้ารอบ1ปี
อ่า
ค่ะ
นะคะแต่งงานปอยรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างงี้
พี่ปอยยังสวยมากตลอดกาล
เพื่อนๆจะแซวอยู่ไหมพี่ปอย
เออพี่ปอยสวยมากพี่ปอยสวยมากเป็นตำนานตลอดไป
เออพี่ปอยสวยมาก
ชีสเกาตรา
เอ
ไม่ทุก
<laughs>
อ
คนบอกว่าอยาก
TNFC
เกิดเป็นพี่ปอยยังมันยังวลีนี้มันยัง
อยากเป็นพี่ปอย
เหรอ
มาอยู่พี่
โอเคก็บอกว่าก็ได้นะคะแต่ว่าก็ไม่ง่ายนะคะก็ต้อง
เออ <laughs> ได้
ไม่ได้
เป็น
นะแต่
ง่าย
พี่ได้แต่ก็ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
กว่าจะ
อ๋อก็ไม่
นะคะ
มีวันนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ง่ายนะก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
แล้วเพื่อนๆล่ะครับอย่างเช่นกลับไปแบบทิฟฟานี่อะไรอย่างเงี้ยยังมีแซวมีความอิจฉาในความ
มีละค่ะทุกคนก็ชอบแซวเพราะว่าคุณโอก็ชอบลงเฟซบุ๊กส่วนตัวที่มีเพื่อนนิดเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบลงแกล้งปอย
เออ
อ๋อ
คือบางครั้งคนบอกว่านี่รักกันจริงหรือเปล่าว่าลงแกล้งปอยทุกวัน
เออ เออ เอออ่ะ
แต่ก็มีคนอยากแบบว่ามาขอพรความรักจากพี่ปอยค่ะ
จริงเหรอ
เออ
ปอยอวยพรเลยนะปอยขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีสาธุเฮ้ยมีความรักด้วยมีความเพียงเพียง
สาธุ อ่ะอวยพรมาทางนี้ด้วย
เออแม่เป่าทางนี้ด้วย
เออ
เพียง
งงอะ
อันนี้สายมู
เออ
เออโอเค
โอเค
ขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
เกิดเป็นปอยได้แต่ไม่ใช่เรื่องง่าย
ะ เออปอยไม่เจอทุกคนนานมากเลย
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
มาอ่ะพี่ปอย
เนาะ Happy New Year Happy New Year ด้วย
กล้องนี้นะคะ
ๆใช่